สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว จี เอส เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สองบริษัทนะครับ บริษัทแรกตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ จะใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ สักครู่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับ ของแต่งคันนี้คร่าวๆจะอยู่จะมีชิวหน้านะครับ มีอุดกระจกลายเทคนะครับ มีครอบถัง แล้วก็มีท่อเป็นท่อของอาคารนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าคร่าวๆจะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อคันนี้นะครับ รหัสห้านะครับห้านะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ